จ้าทุกคนด้านหลังก็เป็นสะพานเนาะจ้ะ เป็นสะพานหลักที่ทุกคนจะมาเบิงตรงนี้เนาะจ้ะเป็นสะพาน สวัสดีจ้า morning วันหยุดเนาะจ้ะวันหยุดวันที่สองของพลอยกับแดนเนาะจ้ะกะยังอยู่แถวเดิมอยู่เนาะจ้ะกะตอนนี้ก็ check out ออกมาจากห้องพักแล้วเฮากะกำลังสิเดินทางไปหาแนวกินเช้าเนาะจ้ะไปหาอาหารเช้ากินก่อนเนาะจ้ะแล้วก็ถ้าไปเบิ่งว่ามื้อวันที่สองนี้ก่อนพลอยกับแดนจะกลับบ้านก็เฮาก็สิไปสถานที่สถานที่หนึ่งก่อนนะจ๊ะจ้าทุกคนตอนนี้พลอยก็เดินทางมาถึงสวนอ่า garden แล้วนะจ๊ะ garden ใหญ่นะจ๊ะชื่อว่าเอ่อชื่ออะไรนะ Stourhead
Stourhead.
ชื่อว่า Stourhead เนาะจ๊ะพลอยก็อาจจะออกเสียงบ่ถูกเนาะจ๊ะเฮาก็ได้ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วเนาะจ๊ะเพราะว่าเราต้องซื้อตั๋วเข้ามาเนาะจ๊ะคันซั้นก็เข้ามาบ่ได้เนาะจ๊ะเป็นสวน garden ที่แบบใหญ่ที่สุดของแถวนี้เนาะจ๊ะเดี๋ยวพลอยจะขึ้นให้เบิ่งเนาะจ๊ะว่าชื่อว่าอิหยังเนาะจ๊ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมงเช้าเนาะจ๊ะก็อากาศก็ยังแบบหนาวๆอยู่แล้วก็คนก็มายังบ่หลายเนาะจ๊ะพลอยก็ดีอยู่จ้ะมาแต่เช้าแล้วก็ได้รับอากาศที่แบบเย็นแล้วก็สดชื่นเนาะจ๊ะป่าเป็นอันตรงนี้เป็นสวนที่แฟนเพิ่นอยากมาเนาะจ๊ะเราก็เลยมามื้อนี้ อันตอนแรกว่าสิไปหาแนวกินข้าวบ่ทันได้ไปอยู่จ้ะนี่มาย่างก่อน เดี๋ยวหลังจากนี้พลอยก็จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะสวนแบบใหญ่คัก คือสิย่างไปแบบบ่เบิดเนาะจ้ะก็สิถ่ายให้เบิ่งแต่แบบจุดสำคัญสำคัญของ garden ตรงนี้เนาะจ้ะเนี่ยละจ้าบรรยากาศ บรรยากาศเอ่อภายใน garden ก็สิเป็นแบบนี้ละจ้ะเขียว เขียวป่าดีเนาะจ้ะแล้วก็สดชื่นมาก ตอนนี้เราก็มาถึงตรงอ่าจุดหลักแล้วนะจ๊ะก็สิเป็นสะพานตรงนี้เนาะจ๊ะที่อยู่ในอ่ารูปของ ticket เนาะจ๊ะจ้าทุกคนด้านหลังก็เป็นสะพานเนาะจ๊ะเป็นสะพานหลักที่ทุกคนจะมาเบิ่งตรงนี้เนาะจ๊ะเป็นสะพานที่แบบอาจจะผ่านมาหลายปีแล้วเนาะจ๊ะสะพานตรงนี้
What's that?
ฮะ
That there?
อืมสวยมากเลยทุกคนเบิ่งข้างหลังพลอย ข้างหลังจะเป็นแม่น้ำทั้งเบิด จ้าสุผู้สุคนตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วเนาะจ้ะก็ประมาณสิบสิบเอ็ดโมงแดดเริ่มออก บรรยากาศดีคักจ้ะมื้อนี้บรรยากาศดีกว่าวันอาทิตย์นะจ๊ะวันจันทร์มื้อนี้ บรรยากาศดีแล้วก็แดดออก คนก็เริ่มมาย่างเนาะจ้ะพาน้องหมามาย่างบัดนี้พลอยก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก็ประมาณนี้ละจ้ะ บรรยากาศโดยรอบก็สิเป็นการ์เด้นที่ใหญ่ต้นไม้หลายนะจ๊ะ ต้นไม้หลายแล้วก็คนก็มาย่างหลายจ้ะ คันแม่นช่วงหน้าร้อนก็จะหลายกว่านี้อยู่จ้ะคนมาย่าง เพราะว่าอากาศดี แล้วก็มีพื้นที่ย่างหลายเนาะจ้ะกว้างดีพลอยก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะพลอยก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะบัดนี้ เพราะว่าหลังจากนี้เราย่างอ้อมแล้วเราก็จะพากันกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะก็มาเที่ยวพาทุกคนมาชม ชมสวนที่ใหญ่แล้วก็ธรรมชาติเนาะจ้ะพลอยกับแดนก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้ะ ไผมาคลิปนี้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พลอย and แดน in ยู เค นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้พลอยกับแดนก็สิขอไปละจ้า
Bye.